สวัสดีครับเกษตรหมูพอเพียง สวัสดีพี่น้อง ช่อง YouTube เกษตรหมูพอเพียงมื้อนี้มา มาว่าด้วยกันชำกิ่งลิ้นจี่นอพอหนึ่งพี่น้อง มี เอฟ ซี ทุกท่านโทรมาว่า ลิ้นจี่พร้อมสิกิ่งตอนพร้อมสิชำแบบใดพี่น้อง นี่ครับ กิ่งตอนระบบรากที่เหมาะสมที่สุดคือนี่ครับ ราก รากแขนงออกหากินพี่น้อง แล้วก็เบ้าแห้งครับพี่น้อง ที่นี่ครับ ถ้ากิ่งถ้าระบบระบบรากแบบนี้ยังบ่พร้อมที่ชำนะพี่น้องต้องยังต่ำต้องเหลืออีกอยู่ประมาณยี่สิบวันนี่ครับ อันนี้เขาเรียกว่าเขาเรียกว่ารากแขนงยังไม่ออกถ้าถ้ารากแขนงออกแบบนี้แล้ว สามารถชำได้ครับชำกิ่งได้ บางบางท่านบ่เข้าใจโทรมาว่า รากออกแล้ว ชำได้เลยบ่บ่ครับนี่ครับเราต้องเบิ่งรากแบบมีมีรากฝอย เขาเรียกว่ารากแขนงหากินนี่ครับนี่รากแบบนี้เขาเรียกว่ารากหากิน ถ้ารากแบบนี้คือเขาเรียกว่ารากรากหลักอยู่พี่น้อง คือมันเป็นรากเคียนคือเขา ยังไม่ยังไม่มีรากฝอยยังบ่สามารถสิดูดกินน้ำเลี้ยงได้ บ่สามารถบ่สามารถสิกินน้ำได้ นี่ครับรากที่เหมาะสมนี่ครับนี่เป็นกิ่งที่เหมาะสมที่สุดนี่ครับนี่ กิ่งที่เหมาะสมที่สุดในการเอาไปชำพี่น้องนี่ครับเบิ่งไว้นะครับพี่น้องรากเขาจะเต็มเต็มตูดถุงครับ ระบบรากฝอย แล้วรากเขาถ้าเป็นรากเป็นสีขาวแบบนี้อย่าเพึ่งชำนะพี่น้อง ชำไปกิ่งกิ่งตอนเฮาสามารถตายได้ ระบบรากที่เหมาะสมที่สุดคือเป็นรากเขาเป็นสีน้ำตาลแบบนี้ครับ เขาเป็นสีน้ำตาลนี่ครับเนี่ยสีน้ำตาลแบบนี้นี่คือมีความพร้อมนี่ครับนี่มีอันนี้ยังบ่มีความพร้อมครับพี่น้องอันนี้ยังบ่มีความพร้อมต้องรอรออีกอย่างต่ำยี่สิบวันพี่น้อง การตอนกิ่งต้องใจเย็นๆพี่น้องให้ระบบรากเขาเดินดี เพราะว่า ถ้ากิ่งใหญ่แบบนี้ต้องให้ระบบราก เข้มแบบนี้เป็นสีน้ำตาล เบ้าก็ต้องแห้งพี่น้อง ถ้าเบ้าแห้งถือว่าผ่านถือว่าเขาหากิน ได้แล้ว คือระบบรากการดูดน้ำดูดน้ำไปเลี้ยงลำต้นถือว่าผ่านแล้วครับ ถ้าเบ้ายังแห้งแบบยังยังชุ่มชื้นแบบนี้ คือยังบ่มีความพร้อมพี่น้อง นี่ครับ ถ้าเบ้าชุ่มชื้นแบบนี้คือระบบรากยังยังไม่แข็งแรงพอนี่ครับ ยิ่งเป็นต้นใหญ่แบบนี้ต้องให้ระบบรากแข็งแรงแบบนี้ไหมพี่น้องตามนั้นนะพี่น้องเนาะทุกคนเข้าใจกันเนาะขั้นตอนต่อไปก็คือ ก่อนตัดชำพี่น้องถ้าใบ ตัดชำหน้าหนาว หน้าหนาวนี่คือเรียกว่าหน้าแล้ง ความชื้นในอากาศหน่อยเราต้องรูดใบครับรูดรูดรูดใบออกหลาย ให้เขาคายน้ำหน่อยที่สุดพี่น้อง นี่ครับรูดใบใบให้เหลือใบ ให้เหลือใบประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์ของลำต้นพี่น้องของของกิ่งครับนี่ครับรูดรูดใบออกเลย บ่ พี่น้องไม่ต้องไปเสียดายเลยพี่น้องเพราะว่าใบอะไรก็เขาก็ต้องสลัดทิ้งเนี่ยให้รูดใบเหลือประมาณสามสิบหรือสี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันบางครั้งเสียดายค่าก็ต้องให้เหลือห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่ครับรูดใบแล้วนี่เป็นยังเป็นการซอยเขา การดูดน้ำครับ เพราะว่า หน้าหน้าแล้งหน้าหนาวนี่เขาได้กินน้ำหลายแล้วความชื้นในอากาศน้อย